ซาร่ายอมรับมีลูกคนที่2กับนายแบบหนุ่มวัย20
เป็นนายแบบค่ะ พ่อของน้องชื่อว่าวาดิมค่ะ คือก่อนหน้านี้ซาร่าไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดเรื่องนี้เลย เราตั้งใจจะเปิดหลังจากที่น้องคลอดออกมา แต่ด้วยความที่ซาร่ากับไมค์มีปัญหากันในเรื่องของหมายศาลอะไรเงี้ย ตอนนั้นซาร่าก็ กลัวแล้วก็กังวลว่า มันจะมีผลกระทบไหมที่เรามีครอบครัวใหม่ ก็เลยเป็นเรื่องที่ซาร่ายังไม่มั่นใจว่าเราจะออกมาพูดได้หรือเปล่า
ตอนนี้เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเธอ หลังตกเป็นประเด็นสังคมสำหรับคุณแม่แสนสวยซาร่าคาซิงกินี ที่มีหลายคนสงสัยว่าเธอนั้นไม่ได้มีลูกแค่น้องแม็กซ์เวลล์คนเดียว เพราะมีภาพหลุดขณะที่เธอกำลังตั้งท้องออกมาว่อนโซเชียล ซึ่งล่าสุดสาวซาร่าก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่าเธอนั้นมีลูกคนที่2จริง ซึ่งเป็นลูกสาวอายุ2เดือน ชื่อน้องเอมิลี่ โดยพ่อของลูกคนนี้คือนายแบบหนุ่มชาวรัสเซีย นามว่าวาดิม วัย 20 ปี และตอนนี้หนุ่มวาดิมก็ยังไม่ได้เจอหน้าลูกสาว เพราะต้องบินไปถ่ายงานที่จีน และยังไม่สามารถบินกลับไทยได้ ได้แต่วิดีโอคอลคุยกับสาวซาร่าทุกวัน ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามที่สาวซาร่าไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้แต่แรก เพราะกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องคดีที่มีอยู่กับไม้ ทั้งนี้สาวซาร่าก็ได้ยอมรับว่ายังรักกันดีกับแฟนหนุ่ม ไม่ได้เลิกกันตามที่เคยเป็นข่าว ซึ่งทั้งคู่ยังได้มีการวางแผนวิวาห์ไว้ แต่เพราะติดปัญหาโควิด -19 จึงทำให้ต้องเลื่อนออกไปก่อน